สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ ตอนนี้คนที่เคยบ่อนทำลายคุณกำลังรับกรรมอย่างไรนะครับ ต้นมีไพ่คุณเลือกทั้งหมดสามกองนะครับกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สาม เดี๋ยวจะให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะ วิธีเลือกกองไพ่ก็เหมือนเดิมนะครับ มองที่กองไพ่ทั้งสามกองพร้อมกัน แล้วมีไพ่กองไหนดึงดูดสายตาคุณที่สุด กองนั้นแหละนะครับ อ่ะ ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับอ่ะ เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ต้นทำ time stamp ของกองไพ่แต่ละกองไพ่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลย ไป ไปฟังคำทำนายกัน คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หรือคนที่เลือกไพ่กล่องนี้นะครับ เรามาดูกันว่า ตอนนี้คนที่เคยบ่อนทำลายคุณกำลังรับกรรมอย่างไร หยิบจับอะไรก็ล้มเหลวนะครับ หยิบจับอะไรก็ล้มเหลว ต้องเดินทางออกจากที่ที่นั้นเพื่อไปทำอย่างอื่นนะครับ ต้องออกจากตรงนั้น ต้องเลิกทำสิ่งนั้นเพื่อไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่มีความมั่นคงทางการเงินครับ มีความทะเยอทะยานนะ แต่ความมั่นคงทางการเงินยังไม่มานะครับ รายได้ก็ไม่เยอะนะครับ โอ้ รับกรรมอย่างที่เคยบ่อนทำลายคุณเลยนะครับ เคยบ่อนทำลายคุณด้วยวิธีไหน รับกรรมแบบนั้นเลย ทุกอย่างนะครับ ทำอะไรไว้รับกรรมแบบนั้นทุกอย่างเลยนะครับ แสดงว่าจากนี้ ไม่ว่าจะเปิดได้ไพ่อะไรนะครับ ก็จะเป็นการอธิบายว่าจะได้รับทุกอย่างแบบไหนบ้างนะครับ <coughs> ถัดมาครับ ล้มเลิกกลางคัน ไม่ว่าหยิบจับอะไรก็ล้มเลิกกลางคัน ทั้งๆที่ใกล้ความสำเร็จแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ เนี่ย เรื่องความมั่นคงทางการเงินอีกแล้วนะครับ เรื่องความมั่นคงทางการเงินอีกแล้ว ที่กำลังรับกรรมอยู่ เงินเนี่ยหาได้ช้านะครับ เงินเนี่ยไม่หวือหวาเลยนะครับ ช้ามากกว่าจะเห็นผลในเรื่องการเงินของเขานะครับ ไม่ว่าจะลงทุนลงแรงอะไรไป การงานไม่โดดเด่นเลยครับ บริหารจัดการการงานของตัวเองไม่ได้ แถมหน้าที่การงานก็ไม่โดดเด่นด้วย ผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับมีปัญหาเรื่องปากท้อง มีปัญหาเรื่องการเงิน ถึงกับขนาดต้องหยิบยืมเงินจากชาวบ้านนะครับ <coughs> เพื่อนเก่าเอาปัญหามาให้ ญาติเอาปัญหามาให้ พี่น้องที่เติบโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เพื่อนที่โตด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เอาปัญหามาให้นะครับ มีปัญหาเรื่องการงานไม่พอนะครับ งานควบคุมไม่ได้ไม่พอ ยังมีปัญหากับหัวหน้า หรือคนที่อายุงานสูงกว่าเขา หรืออำนาจในหน้าที่การงาน ตำแหน่งในหน้าที่การงานสูงกว่าเขานะครับ โดนหลอก โดนต้ม โดนโกงนะครับ โดนหักหลังด้วย โดนทำอะไรลับหลังด้วยนะครับ ความคิดฟุ้งเฟ้อไปหมดเลยนะครับ ความคิดไอเดียฟุ้งเฟ้อไปหมด แต่ไม่ได้ลงมือทำนะครับ สิ่งที่ฝันไว้ อาจจะไม่ได้ลงมือทำสักอย่างเลยก็ได้นะครับ โอ้ย สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปไม่สำเร็จเลยครับ ไม่สำเร็จในสิ่งที่ลงทุนลงแรงนะครับ มีปัญหาเรื่องเงินจริงๆนะ คนคนนี้นะครับ หรือคนเหล่านี้นะครับ มีปัญหาเรื่องเงินจริงๆ มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินจริงๆ เก็บทรัพย์สินไว้ไม่ได้นะครับ หวงข้าวของนะครับ หรือ ต้องจำเป็นต้อง ปล่อยของรักของหวงออกไปเพื่อประทังชีวิตนะครับ ถัดมาครับ เด็กที่เขาดูแลอยู่จะนำปัญหามาให้ ลูกเต้า ของเขา เด็กที่เขาดูแลอยู่ ดื้อไม่ฟังนะครับ โชคไม่ดีเลย โชคไม่ดีเลยนะครับ อะไรที่ว่าดีๆอยู่ก็จะพลิกกลับเป็นโชคร้ายนะครับ มีเหตุให้ต้องแย่ ลงนะครับ ของที่ดีอยู่ก็มีเหตุให้ต้องแย่ลงพลิกลงนะ นี่คือ กรรม ของคนที่เคยบ่อนทำลายคุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ สำหรับคุณนะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่บอก ความมั่นคงทางการเงินของคุณนั้นมีให้นะครับ ความสุขสมบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตมีให้ ครอบครัวที่ดี มีให้ เสน่ห์ก็มีความคิดสร้างสรรค์ ก็มีนะครับ ของคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เจองานหนัก เจอภาระหนักความรับผิดชอบหนัก อย่าไปกลัว อย่าไปท้อนะครับ สู้ ทำให้เต็มที่ ที่สุดแล้ว มีความมั่นคงในชีวิตรออยู่นะครับ ตั้งเป้าไว้ ว่าตัวเองอยากได้อยากมีอะไร แล้วทำ ตามเป้านะครับ ตั้งเป้าไว้แล้วทำตามเป้า ลงมือทำตามเป้าที่ตัวเองวาดฝันไว้ หนักหน่อยแต่ก็ต้องสู้นะครับ หนักหน่อยแต่ก็ต้องสู้อย่าไปกลัวอย่าไปท้อนะครับ เอาตามนี้นะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สองหรือคนที่เลือกไพ่กล่องนี้นะครับ เรามาดูกันว่า ในตอนนี้คนที่เคยบ่อนทำลายคุณกำลังรับกรรมอย่างไรนะครับ มาเรามาดูกัน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กับคนที่ เคยบ่อนทำลายคุณนั้น ได้แต่ฝันแต่ไม่ลงมือทำ มีความคิด มีไอเดีย ดีๆแต่ ได้แต่ฝันไม่ลงมือทำเลยนะครับ ไม่ลงมือทำเพื่อไขว่คว้าเอาสิ่งนั้นมา ให้ได้จับต้องในชีวิตจริงเลย ไม่มีกิน ไม่มีใช้ หรือเป็นสถานการณ์ที่ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอกินไม่พอใช้นะครับ โดดเดี่ยว หาความสำเร็จ หาความสมบูรณ์ในสิ่งที่ลงทุนลงแรงไป ไม่มีเลยนะครับ ลงทุนลงแรงอะไรไปก็ไม่สำเร็จ ไม่เป็นไปอย่างที่ ได้ลงทุนลงแรงไว้นะครับ เพื่อนฝูง หักหลังนะครับ เพื่อนฝูงมิตรภาพหุ้นส่วนกัลยาณมิตรหักหลังนะครับ ไม่กลมเกลียวแตกความสามัคคี ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีความขยัน ในหน้าที่การงาน ในภาระที่ต้องรับผิดชอบ สูญเสียความมั่นคงทางการเงินไปนะครับ มีแต่ความทะเยอทะยานนะครับ แต่ความมั่นคงทางการเงินไม่มีเลยนะ อยากได้อยากมีไหม อยากได้อยากมีนะครับ แต่ไม่ลงมือทำนะครับ มีปัญหาเรื่องเงินจริงๆนะครับ มีปัญหาเรื่องเงินจริงๆเลยนะครับ ความมั่นคงทางการเงินนี่มีปัญหาเลยนะครับ เรื่องการเงินมีปัญหา เงินไม่พอใช้ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่จะต้องได้เอาของรักของหวงออกมาขาย หรือมันจะมีเหตุให้เขาต้องเสียของรักของหวง ทรัพย์สินที่เขาหวงนักหวงหนา มันจะมีเหตุให้เป็นไปนะครับ กับทรัพย์สินเหล่านั้นนะเขาจะตัดสินใจพลาด เขาจะเอาแต่อารมณ์ ตัดสินใจเรื่องสำคัญไม่ได้เลย เพราะว่ามีแต่อารมณ์นะครับ ไม่มีเหตุผล ตัดสินใจพลาดนี่เป็นเรื่องปกติเลย การงานในบริหารจัดการงานไม่ได้เลย แล้วก็เรื่องการงานนี่เฉยๆมาก ธรรมดามาก ไม่โดดเด่นอะไรเลยครับ แล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่งมีปัญหากับหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงวัยทำงานที่อายุเยอะกว่า หรือตำแหน่งสูงกว่าเขานะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำงานนะ อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้ แต่จะเป็นคนที่มีมากกว่าเขา อายุมากกว่าเขา รวยกว่าเขา ตำแหน่งสูงกว่าเขานะครับ จะหาเรื่องมาให้ จะมีเรื่องกับคนเหล่านี้นะครับ ถัดมาครับ มันจะมีเหตุการณ์ มีสถานการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าไปทางไหนก็แย่ อะไรก็แย่ไปหมดเลย คำหาทางออกไม่ได้เลย ปัญหาที่เจออยู่ไม่มีทางออก เขาจะรู้สึกอย่างนี้นะครับถัดมา โอ้โห มีปัญหากับคนรัก มีปัญหากับ partner หุ้นส่วน หรือสิ่งที่เขาได้ยื่นข้อเสนอไปไม่ได้รับการตอบรับ ไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับ มีปัญหาในการเข้าสังคมนะครับ มีปัญหาในการเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมารยาททางสังคม ชั้นเชิงในการเข้าสังคม แล้วก็ไม่มีเสน่ห์เลยนะ <coughs> ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ ตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย โดยเหตุผลไม่ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์นำนะครับ ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยไม่มีเลยนะครับ แล้วตัดสินใจเนี่ยมักจะพลาดนะ ด้วยความที่ว่าใช้แต่อารมณ์นะครับ อารมณ์นำเหตุผล ถัดมา อย่าว่าแต่ คน ที่เป็น วัยทำงานหรือคนที่เยอะกว่าเขา จะมีปัญหาหรือนำปัญหามาให้เลยนะครับ เด็กที่เขาดูแลเด็กที่เขาอุปการะอยู่เนี่ย ก็จะนำปัญหามาให้เช่นกันนะ แล้วก็ เด็กที่ดูแลที่อุปการะอยู่ อาจจะดื้ออาจจะบอกสอนไม่ฟังก็ได้นะครับ <coughs> และเขานั้น ก็มี เกณฑ์ที่จะเกิดสถานการณ์ที่ว่า ในบางเรื่อง มี โอกาสได้รับความรู้ หรือได้รับการชี้แนะเพื่อให้ออกจากปัญหาก็ดื้อก็ไม่ฟัง เลยต้องอยู่กับปัญหานั้นต่อไปนะครับ ถัดมา มีปัญหาเรื่องชู้สาวมีปัญหาจากเสน่ห์นะครับ ถ้าไม่ใช่เขามีเล็กมีน้อย ก็เขานี่แหละเป็นเล็กเป็นน้อย แล้วก็แย่ที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดว่าเขามีคู่คู่ของเขาก็จะมีเล็กมีน้อยนะครับ เรื่องวุ่นๆนะครับ เรื่องวุ่นๆสาม คนสี่คนว่ากันไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่สองมาจนถึงตรงนี้เรามาดูกันนะครับขอดูก่อนว่า ไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ สำหรับคุณนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ ไพ่แนะนำว่า ถ้ามีตังแบ่งตังทำบุญนะ ถ้ามีตังแบ่งตังทำบุญหรือ มันไม่จำเป็นต้องใช้ตังหรอกบางเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องกุศลก็ทำนะครับทำการกุศลทำการ จิตอาสาก็ว่ากันไป ในเรื่องที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับ ส่วนเรื่องที่ จบที่พังที่สูญเสียเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเรื่องที่ผิดหวัง ขอให้ยอมรับความจริงนะครับว่าจบแล้ว ไม่สมหวังแล้ว แล้วก็ไปต่อนะครับ จบก็คือจบ พังก็คือพัง สูญเสียก็คือสูญเสีย ผิดหวังก็คือผิดหวัง มันก็แค่นั้นนะครับ ยอมรับความจริงซะ แล้วไปต่อ ทำบุญเยอะๆ อย่ามัวแต่เซ็ง อย่ามัวแต่ท้อ อย่ามัวแต่น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา หรือน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองว่าตัวเองไม่มีความสามารถ เดี๋ยวมันจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปนะครับ อย่ามัวแต่คิดหลายเรื่อง หลาย ทางเลือก อย่าคิดมากหลายทางเลือกนะครับ อย่าฟุ้งซ่าน มันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะเสียโอกาสดีๆในชีวิตไปนะครับ ถ้าฟุ้งซ่านมากๆ ไพ่แนะนำว่าไปทำบุญนะ ไปทำบุญไปช่วยเหลือสังคม แล้วคุณจะดีขึ้น แล้วจิตใจนะขอให้ยอมรับความจริง อะไรที่มันจบ มันไม่ได้ดังใจที่มันสูญเสียก็ยอมรับความจริงซะนะครับ แค่นั้นเลย แล้วก็ อย่ามัวแต่เซ็ง อย่ามัวแต่เบื่อ อย่ามัวแต่น้อยเนื้อต่ำใจจน เสียโอกาสดีๆในชีวิตไปนะ <coughs> มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย เอาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สามหรือคนที่เลือกไพ่กองนี้นะครับ ตอนนี้คนที่เคยบ่อนทำลายคุณกำลังรับกรรมอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน มีปัญหาเรื่องการตัดสินใจครับ เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เมื่อจะต้องตัดสินใจในเรื่อง ต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องสำคัญก็ยังเอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องทำให้ตัดสินใจพลาดนะครับ ไม่มีความฉลาดทางอารมณ์เลยนะครับ ไม่สามารถตัดสินใจอย่างชาญฉลาด กับอะไรได้เลย เพราะว่า เอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้ง โอ้ เจอเรื่องราวที่หนักและโหดที่สุดในชีวิตนะครับ หนักแย่โหดที่สุดในชีวิต นะ <coughs> ไม่มีอะไรที่หนักไปกว่านี้อีกแล้ว ที่เขาจะได้เจอ มีการทะเลาะเบาะแว้ง ทะเลาะครั้งนี้เสียคนที่เขาทะเลาะด้วยไปเลยนะครับ ทะเลาะชนิดที่ว่า ทะเลาะแล้วเสียเพื่อน เสียพรรคพวก เสียกัลยาณมิตร เสียคนคบคนคุยไปเลยนะครับ ไม่มีโอกาสทางการงานหรือการงานไม่ประสบความสำเร็จนะครับ การงานผิดพลาดนะ มันจะมีเรื่องที่จะจบลงนะครับ มันจะมีบางอย่างที่จะต้องจบลง เขาจะขัดสนเรื่องการเงินถึงขนาดจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนหรือหยิบยืมผู้คนเลยนะ ไปไม่ถึงฝั่ง ไม่ว่าหยิบจับอะไรก็ไปไม่ถึงฝั่ง ใกล้จะถึงจุดสำเร็จอยู่แล้ว ใกล้จะได้คว้าความสำเร็จอยู่แล้ว แต่ก็ล้มเลิกกลางคันนะครับ ล้มเลิกกลางคันซะอย่างนั้นนะ อยู่จุดเดิมไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่จุดที่ดีกว่าได้ รู้อยู่ว่าจำเป็นต้องพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละ ยังจมปักอยู่กับสิ่งเดิมนะครับ ไม่พาตัวเองไปอยู่จุดที่ดีกว่า ต้องสู้รบปรบมือกว่าจะผ่านได้แต่ละเรื่องนะครับ มีเรื่องให้ต้องสู้ มีเรื่องให้ต้องทะเลาะ ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีความขยับขยายนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ แต่มันจะเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ว่าไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีการขยับขยายเลยนะ แล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้นกับความมั่นคงทางการงาน ความมั่นคงในชีวิต และอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงในครอบครัวนะครับ มีปัญหาคู่รัก มีปัญหากับครอบครัว ครอบครัวระหองระแหงนะครับ แล้วถัดมาครับ เกิดอาการอาจจะเป็นไปได้นะ ว่าจะมีอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงร้ายแรงขึ้นกับเขา แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะขัดสนในเรื่องการเงินนะครับ ไพ่ขึ้นการขัดสนเรื่องการเงินขึ้นมาสองครั้งแล้วนะครับ <coughs> ถัดมาครับ ความคิดจะฟุ้งซ่านครับ ความคิดจะฟุ้งซ่าน โลเล ฟุ้งซ่าน ตัดสินใจไม่ได้ ไอเดียเยอะเกินไปนะครับ ไอเดียเยอะเกินไป โลเล ฟุ้งซ่าน ตัดสินใจไม่ได้ คิดได้นะ แต่ไม่ลงมือทำ เลยกลายเป็นแค่ความคิดความฝันเฉยๆนะครับ ปัญหาเรื่องการเงินอีกแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ไม่มีโชคลาภด้วย สุขภาพก็ยืนยันอีกแล้วว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ โห หน้าที่การงานบริหารจัดการไม่ได้เลย หน้าที่การงานของเขาจะไม่โดดเด่น จะเป็นปกติจะไม่โดดเด่นอะไรนะครับ แล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่งเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะ อาจจะมีการไม่ลงรอยกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า มีอายุมากกว่า หรือจะเป็นเจ้านายเขาก็ได้นะครับ หรือคนเหล่านั้นแหละ คนที่ตำแหน่งสูงกว่า อายุมากกว่า หรือเจ้านายนี่แหละ จะนำพาปัญหามาให้เขานะครับ เรียกได้ว่าแย่อยู่นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันครับ ว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สาม อันนี้เป็นเรื่องราวของคุณแล้วนะ อันนี้ไพ่จะบอกคุณนะ ว่าความมั่นคงทางการเงินมีให้นะ แต่ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น จะเป็นแนวที่ว่าหาตังค์ได้เรื่อยๆ มีตังค์เข้ามาให้ใช้เรื่อยๆนะครับ มีแน่ๆนะครับ มีเข้ามาให้ใช้เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร แล้วก็คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขุม มีความเข้าอกเข้าใจผู้คน มีความฉลาดเรื่องอารมณ์สูงนะครับ ไม่ว่าคนรอบข้างจะรู้สึกยังไงหรือปฏิบัติยังไง คุณจะพิจารณาแล้วก็วางตัวได้อย่างเหมาะสมนะครับ ถัดมาความสุขสุดๆแบบที่คุณต้องการก็มีให้คุณนะ คุณจะได้มีนะ แล้วก็เรื่องครอบครัวที่คุณใฝ่ฝันก็จะเป็นได้นะ ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ มีเงินเข้ามาให้เรื่อยๆอยู่นะครับ ส่วนคำถามที่คุณต้องการคำตอบ ขอให้ทบทวนครุ่นคิดด้วยสมาธินะครับ ทำตัวให้มีสมาธินะครับ ทำตัวเองให้มีสมาธิ แล้วก็ทบทวนเรื่องราวเหล่านั้น แล้วคุณจะได้คำตอบ เหตุผลก็มีนะครับคุณเป็นคนมีเหตุผลอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้มีเรื่องของอารมณ์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเข้ามาแทรกทบทวนด้วยเหตุผล ด้วยสติ ด้วยสมาธิสุดท้ายคุณได้คำตอบที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับตามนี้คนที่เลือกไพ่กองที่สาม มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทานชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ